สวัสดีครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดสิมเพชรบุรีนะครับ เสื้อสูบตัวนี้เป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ แต่มาคว้านเป็นลูกคลิกนะครับ ก็ใช้ลูกเดิมมารวมนะครับ คว้านใหม่ครับ เป็นลูกคลิกไซส์ยี่สิบห้าเลย อันนี้ก็จะเพิ่มกำลังอัดนะครับ ในส่วนของลูกคลิกหัวมันจะนูนกว่าลูก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ดูนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่ต้องปัดหัวหลบวาล์วเลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เอาเสื้อสูบมาคว้านแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาดู ดูลูกเดิมกับลูกคลิกนะครับ อ่า ด้านนี้นะครับ เป็นลูกเดิม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อันนี้เก่าหน่อยนานแล้ว ก็ถ้าเทียบสลักกันนะครับ ลูกสูบมันจะพอดีกันเลยครับ แต่ หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะตัดตรงแล้วก็บุ๋มลงล่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ บุ๋มลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ บวกกับซีซีฝาที่เขาทำมานะครับ ก็พอดีกันนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้แรงอัดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องคว้านนะครับ เราก็ไปซื้อลูกคลิกมาใส่ได้เลยไซส์ standard แต่อันนี้ลูกค้าต้องการคว้านใหม่นะครับ เพราะว่าลูกไซส์เดิมมันหลวมแล้วนะครับ ควันออกแล้ว ก็ซื้อไซส์ยี่สิบห้ามาใส่นะครับ คว้านแค่ไซส์เดียวนะครับ ทีเดียว อันนี้ก็ความแตกต่างมีเยอะนะครับ อย่างเช่น อ่า นี่คว้านเสร็จแล้วครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มันไม่มีขอบประคองเห็นไหมครับ ร้อยสิบ อันนี้ลูกคลิกนะครับ มีขอบประคองทั้งลูกเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ชายกระโปรงด้านล่างนะครับ มีประคอง มันเวลาใช้งานก็จะการสะบัดตัวหรือว่าการชักขึ้นลงนะครับ มันก็จะเสียดสีกระบอกสูบเยอะกว่า แต่มันก็ทนกว่านะครับ อ่า ทนกว่า แต่ว่าถ้าเป็นลูกเดิมมันก็กำลังอัดน้อยนะครับ แต่ว่าการขึ้นลงมันจะผิวกว่าครับ เพราะว่ากระโปรงมันเล็กกว่านะครับ เนี่ยครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการขัดนะครับ ขัดเสื้อสูบ เราเอาผ้าพันหัวหัวคว้านก่อนครับ พันเศษเหล็กเข้าเครื่องนะครับ จะได้ใช้งานได้นานๆ นี่ครับ พันไว้ แล้วหมุนขึ้นมา อันนี้คว้านแค่เข็มเดียวนะครับ ทีเดียวครับ จากห้าสิบขึ้นเป็น ห้าสิบจุดสองห้า อ่า เดี๋ยวเราเอาหัวขึ้นแล้ว ลองเอาลูกสูบใส่ดูครับ ก็เนี่ยครับ เข้าได้ครึ่งลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการขัดเสื้อสูบนะครับ นี่ คว้านไซส์เดียวก็หมดรอยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคว้านตรงนะครับ ถ้าคว้านเบี้ยวยังไงก็ไม่หมดรอยนะครับ มันจะเห็นรอยลูกสูบปอกเดิมอยู่ แล้วก็จะเห็นรอยใหม่อยู่ อันนี้คว้าน ศูนย์จุดสองห้า มิลนะครับ ก็คว้านเสร็จแล้วมาขัดกันครับ ทีนี้ในการขัดการใช้ลูกเดิมนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับเอาแหวนมาด้วยนะครับเอาแหวนมาวัดด้วย เพราะว่าลูกมันเล็กครับมันจะตึงหน่อยนะครับ มันจะตึงกว่าพวกลูกใหญ่ๆนะครับ ลูกใหญ่ๆมันจะตึงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากลูกสูบมันใหญ่นะครับ การเสียดสีความร้อนมันเยอะถ้าตึงมากเนี่ยโอกาสที่ลูกสูบติดลูกสูบเบรกเนี่ยจะมีเยอะกว่าลูกเล็กนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ รัดก่อนครับจับเสื้อดูก่อนอ่ะโยกดู อย่างนี้ก็แน่นแล้วนะครับใช้ได้แล้ว ต่อไปก็เราจะใช้หินขัดใส่นะครับ เพื่อทำการขัดเงาปลอกสูบ หรือว่าขัด กันลูกสูบติดนะครับให้มันลื่นหน่อยหนึ่ง การคว้านเสื้อสูบมันเนี่ยแท่นมันจะลงเป็นแบบว่าแนวตรงนะครับแนวดิ่งลงมา หมุนหมุนลงมาลงมานะครับ แต่การขัดนะครับมันจะขึ้นลงสลับกันทำให้เกิดรอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า ลูกคลิกนะครับผมคว้านขัดใช้ความหนืดประมาณไหนนะครับก็เป็นเทคนิค ในการ เพิ่มซีซีขึ้นมานะครับแล้วก็เพิ่มกำลังอัดด้วยนะครับ อันนี้หินก็ยังยังใสๆอยู่เห็นไหมครับมันยังถ่างตัวมารัดปลอกสูบได้ไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นลงสักพักหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเบ่งออกมานะครับนี่ครับมันยังเบ่งได้อีกนะครับ ยังไม่สุด นี่ก็ยังนะครับ ก็ค่อยๆเบ่งมันออกมา เพราะว่าตอนหุบผมหุบเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่าตอนแรกคว้านลูก ซี บี อยู่ ครับแล้วอยู่ดีๆ พอคว้านลูกเล็กลูกห้าสิบมิลเนี่ยครับ มันก็ ต้องหุบเข้าเยอะครับ และอีกอย่างนะครับหินมันยังไม่กลมนะครับหินมันใหม่ด้วยนะครับมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ มันก็จะวิ่งสะบัดแกว่งๆอยู่ แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะตรงนะครับ เนี่ยครับพอมันเข้าที่มานะครับมันก็จะตรงครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆเลยครับอย่างนี้ น้ำมันก็มีเต็มถาดย้ายขาดครับ น้ำมันนี่ผมเปลี่ยนทุกวันเลยนะครับ ซื้อใส่แกลลอนเปลี่ยนทุกวันเลยใช้น้ำมันใหม่ๆขัดให้ลูกค้าตลอดเลยครับ ก็ อันนี้เป็นดีเซลนะครับเบอร์พิเศษเลยนะครับเพื่อความลื่น แล้วก็ ความเงานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหยุด ลองลูกสูบดูก่อนนะครับ วันนี้คนช่วยถ่ายไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยต้องถ่ายเองนะครับวันนี้ ลองลูกสูบก่อนครับ ทำมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้ถือว่ายังตึงอยู่นะครับ อันนี้ถือว่าตึงมากเลยเนี่ยครับ ถ้าใส่ไปอะลูกสูบติดแน่นอนครับอันเนี้ย แล้วก็ปากแหวนนะครับ มันจะชนกันก่อน นะครับ จะใช้งานไม่ดีครับแบบนี้ แน่นมากเลย เราก็ขัดอีกครับ อันนี้ในการขัดผมก็เป็นกระดาษทรายสองนะครับ ให้เป็นหินสองแล้วก็ไม้สองนะครับดูครับ หินสองไม้สองนะครับก็เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับ ก็แล้วแต่บางคนหินสี่เลยบางคนก็หินสามไม้หนึ่งนะครับ เทคนิคมีเยอะครับเลือกอันที่ดีที่สุดแล้วกัน ลูกเดิมนะครับสามารถทำยืดชักได้เลยนะครับลูกคลิกนะครับ ดูกระโปรงมันจะเว้านะครับ ยืดชักไปเลยสามมิลนะครับไม่ต้องตัดตีนลูกสูบเลยนะครับข้อดีของมัน ทรงมันจะคล้ายๆกับลูกเชียร์นะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็มีร่องน้ำมันนะครับเห็นไหมครับเหมือนลูกร้อยยี่สิบห้าเลยลูกคลิก เนี่ยครับนิยมเอามาใส่ Super Cub ร้อยสิบ ไอ กันเวฟร้อยก็ใส่ได้ครับเวฟร้อย อ่ะเดี๋ยวเราลอง ก่อนครับ อันนี้เป็นการ ขัดด้วยหินกับไม้นะครับนี่ครับ อ่าอันเนี้ย ลื่นแล้วครับลื่นแล้ว ต่อไปเราจะใช้กระดาษทรายเลยนะครับใส่กระดาษทรายขัดเข้าไปครับเพิ่มความเงาครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันจะมีรอยเยอะเห็นไหมครับ รอยเยอะเดี๋ยวดูเรากระดาษทรายใส่นะครับจะเก็บรอยเก็บงานช่วงนี้มันครับ อันนี้ก็เป็นการใส่กระดาษทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวหยุดให้ดูหน่อยครับ เอากระดาษทรายใส่หัวขัดนะครับเนี่ยครับพันไว้ เราก็เปิดเดินออโต้เลย การใช้กระดาษทรายขัดนะผมจะเปิดเดินออโต้นานมากเลยครับ ยิ่งนานยิ่งดีครับตรงนี้ อันนี้ลูกค้าก็นั่งรออยู่นะครับ สองคนนะครับมาไกลด้วยครับมาจากท่ายางเลยครับ ก็จากนี่กับท่ายางห่างกันประมาณ หกสิบโลครับ ก็รอรับได้เลยคว้านลูกแบบนี้นะครับไม่เกินสิบห้านาทีเสร็จ ลูกค้ามาจากไกลๆนะครับ อัดก้านสูบคว้านเสื้อนะครับเจียบ่าวาว นะครับ มาไกลๆนะครับ สามารถมานั่งรอรับกลับได้เลยนะครับถ้ามาเจอช่างนะครับ แต่บางทีไม่เจอช่างช่างไปส่งของนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเพราะว่าไปส่งของไกลมากครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีขนส่งส่งของครับ ก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับ ทางที่ดีโทรนัดไว้เลยครับ ศูนย์หกสามเก้าหกสี่ห้าสองสามเก้า ครับเบอร์โทรครับ สำหรับใครที่มาซื้ออะไหล่นะครับ หน้าร้านก็จะมีแอดมินให้บริการอยู่แล้วนะครับสามารถซื้อกับแอดมินได้เลยนะครับมีคนบริการขายอะไหล่ให้อยู่แล้วนะครับ เรื่องราคาเรื่องอะไรก็แอดมินก็ทราบราคานะครับหรือว่าจะโทรหาช่างอีกทีก็ได้ครับเผื่อจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับบางทีขับมาไกลก็ลดค่าน้ำมันให้นะครับ อ่ะนี่ก็ เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับตอนที่ยังไม่ลงกระดาษทรายกับตอนลงกระดาษทรายนะครับนี่ครับ อันนี้ลงกระดาษทรายแล้วนะครับ จะเงาแวบเลยครับ เนียนไปเลย อ่าเดี๋ยวเราเอาออกก่อนครับ ก็คว้านแบบนี้นะครับ ขัดแบบนี้นะครับลูกค้าไปนะครับ สตาร์ทเครื่องติดนะครับอัดได้เลยครับเนี่ยครับ เงาแบบมีลายด้วยนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องกลัวลูกสูบติดเลยนะครับน้ำมันเครื่องเข้าเลี้ยงได้นะครับ ขอให้น้ำมันเครื่องลูกค้าไม่แห้งแล้วก็ ปั๊มน้ำมันเครื่องลูกค้าฉีดนะครับ ปั๊มไม่เสียแล้วตะแกรงไม่ตันนะครับ ยังไงก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับ พอลูกสูบเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ มันจะเข้าไปแบบ พอดีพอดี smooth smooth อะครับเนี่ยครับ ไม่หลวมครับแล้วก็ ไม่แน่นเกินนะครับนี่ครับหัวนะครับ มันก็จะ โยกไม่ได้นะครับ อ่ามีโยกได้นิดหน่อยนะครับแต่ขึ้นลงเนี่ย ทางด้านเนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ยครับมันจะโยกได้นะครับเพราะหัวลูกสูบไม่ค่อยกลม นะครับโยกได้